มาเด้อค่ะ พี่จะกินแปะซะ ข้อย อั่น คือมักคักแท้วาซาบิ ข้อยไปกินแซลมอนดู๋เนาะ น้องพาไปกินดู๋ ลูกก็ซื้อมาให้กิน ลูกชายกับลูกสาวซื้อ อั่น แซลมอนมาให้กิน แล้ววาซาบิมันยังยังเลยเอาใส่ตู้เย็นไว้เบิ่ง ข้อยย้านมันเสีย ข้อยก็เลยเอามากินก่อนกับ กับแปะซะ <laughs> แต่ว่าข้อยแปลกบ่ มาเบิ่ง ผักแพรวก็งามงามปลูกไว้ อันนี้ซื้อมาสลัดแก้ว ปลา นี่เจ้าเคยเห็นบ่นี่เบี้ย เบี้ยของไอ้ เบี้ยของมะระขี้นก ขึ้นเบี้ยงามงามอยู่ข้างบ้านแหม ข้อยหว่าน อั่น ข้อยหว่านผักไว้ ผักก็เกิด อันนี้ก็เกิดงาม ข้อยเลยหลกเบี้ยมันมากิน บ่อยากให้เลาเกิดหลาย จ่งไว้แหน่ค่ะ แล้วก็นี่เส้น เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยวลวกมาใส่แปะซะ น้ำจิ้มแซ่บแซ่บ มาเด้อ กินแซ่บแซ่บนำกันค่ะ เพื่อนเพื่อนคะ ปลานึ่งปลาซีพีตัวบักใหญ่กินผู้เดียวซ้ำ ลูกมาลูกว่าแม่ข้อยอิ่มแล้วพะนะ อ้า <laughs> เขาบ่ได้มาหนซานำเราแล้วล่ะพะนะ เพิ่นว่าไปกินผู้เดียว มาเด้อแซ่บแซ่บนำกันค่ะเพื่อนเพื่อนค่ะ พยายาม เขาเอิ้นว่าอิหยัง พยายามไดเอตเจ้าของจักหน่อย บ่กิน บ่เน้นข้าวบัดนี้ อายุหลายมาขาแข็งก็เจ็บก็ปวด โอ๊ย บ่แม่นแนว น้ำหนักหลายนี่เพื่อนเพื่อน ระวังเด้อ ข้อยปวดขาเข่า ข้อยยอมรับเลยว่าปวดขาเข่า โอ๊ย ข้อยบ่เคยมีเคยเป็นก็เป็น ขอบว่าเราอ้วนขึ้นมานี่ล่ะเนาะ มากินปลาค่ะ เสริมแคลเซียม <laughs> กินปลา กินผัก ผักสดหลายหลายซะล่ะ เบิ่งแหน่สะออนผัก พี่สะออนผักคือหยังเดะเนาะ มาเด้อ มากินนำกันแซ่บแซ่บค่ะเพื่อนเพื่อน ไม่ บ่ ไอ้ กินให้เบิ่งดอก <laughs> เวลาเอาเข้าปากมันคำใหญ่โพดติ <laughs> ตาย <laughs> อันนี้เบี้ยผักบักฮะแหม เบี้ยมะระขี้นกแหม กินเบี้ยก็สิบ่แซ่บคือกันอยู่ติเนาะ แต่ถั่วงอกเพิ่นยังกินนะ <laughs> อันนี้เบี้ย เบี้ยน้อยน้อยมัน อั่น งามงามนี่ นี่จั่งซี้ก็หลายหลายซะ บัดทีนี้ก็สิค่อยหลกมากิน ถ้ามันอร่อยก็ค่อยค่อยหลกมากินเนาะ บ่ให้เลาได้ใหญ่ บ่ให้เลาได้เทาเครือนะ เพราะว่าเลาเทาเครือก็กินบ่ทันคือเก่า ในก็ เอ้ย กินหน่วยก็หลาย บัดทีนี้พี่ก็จะปลูกผัก หม้องหั้นสิปลูกผัก โอเคเด้อ มา มากินนำกันค่ะ พี่กินข้าวก่อนเด้อ โอเคนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ